สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารดน้ำกระบองเพชรด้วย ปั๊ม DC นะครับเป็นปั๊ม 12 โวลต์นะครับ จะรดด้วย
2 hours later.
น้ำหมัก จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับใช้ปั๊มตัวนี้ สูบขึ้นไปมาแล้วก็พ่นเป็นสเปรย์นะครับ ปั๊มนี้จะใช้คู่กับแบตเตอรี่นะครับอันนี้จะเป็นกล่อง control นะครับมี timer ทั้งหมด4ตัวด้วยกันนะครับที่จริงใช้ตัวหนึ่งคู่กับปั๊มตัวหนึ่งนะครับแล้วก็หรือไม่ก็ใช้ปั๊มต่อตรงกับ แบตเตอรี่ได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะเอาไปติดที่ต่างจังหวัดก็คือจะเอาปั๊มตัวนี้ไป พอดีไม่มีคนดูแลครับทีนี้ก็เลยจะเอาปั๊มตัวนี้ไปติดตั้งใช้ timer ควบคุมเวลาและก็ใช้ แผงโซลาร์เซลล์ชาร์จเข้าไปแบตเตอรี่นะครับ ควบคุมเวลาตั้งการปิดเปิดของปั๊ม 3 วันลดทีหนึ่ง4 วันทีหนึ่งหรืออาทิตย์หนึ่งลดทีหนึ่งนะครับ timer ตัวหนึ่งใช้คู่กับปั๊ม1ตัวนะครับหรือใช้กับปั๊มหลายตัวก็ได้แต่ของผม มันมีแค่โซนเดียวนะครับก็เลยต้องใช้กี่ตัวอันนี้จะมีกระบองเพชรที่บ้านอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับนี่ก็จะเป็นถังน้ำปั๊มนี่ก็จะดูดน้ำขึ้นมานะครับใส่เข้าปั๊มแล้วก็ ผ่านมาที่สายไมโครครับ สายไมโครแล้วก็จะขึ้นไปบนบ้าน นะฮะ เป็นสายสีดำขึ้นไปบนบ้านนะฮะ ผมตอนนี้ผมจะ manual เอานะครับเนื่องจากไม่ต้องตั้งเวลานะครับก็คือจะกด manual เราก็คือจะเปิดปั๊ม ลด เพื่อที่จะรดกระบองเพชรนะฮะ เดี๋ยวเทปุ๋ยลงไปก่อนนะครับอันนี้จะเป็นปุ๋ยสังเคราะห์แสงนะฮะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงครับ แก้วหนึ่งต่อน้ำหนึ่งถังนะฮะ ครับประมาณนี้ครับ เทเสร็จแล้วก็ใช้ไม้คนๆหน่อยครับ น้ำกระชอกนะ เดี๋ยวผมจะแมนนวลปั๊มเอานะครับ อันนี้ก็คือต่อสายไปแล้วนะครับ อันนี้ต่อสายไปแล้วนะครับ นะฮะ อันนี้ต่อสายไปแล้วนะครับ เดี๋ยวจะลองแมนนวลเอานะฮะ ใช้ timer ตัวแรกนะ ปั๊มทำงานแล้วครับ ขึ้นไปแล้ว เดี๋ยวไปดูบนบ้านกันครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ลมแรงฮะ ฮะ อันนี้เป็นหัว ครับ ก็จะมาไม่รู้เห็นละอองน้ำหรือเปล่า ครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ที่ใช้รถ อันนี้จะรดตอนะครับ พ่นตอ ก็ จะลดครั้งหนึ่งก็ประมาณ 40 20 นาทีนะครับ ประมาณนั้น ครั้งหนึ่ง นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโซนด้านล่างนะ สำหรับคนที่ไม่มีเวลานะครับ สำหรับคนที่ไม่มีเวลา ในการรดแต่ รักแต่ชอบที่จะ ปลูกต้นไม้นะครับ สามารถใช้ timer เป็นตัวตั้งเวลาได้ นี่ก็จะประมาณนี้ ก็จะประมาณนี้ครับ จะประมาณนี้ รดได้สักพักเขาก็จะเริ่มชุ่มแล้วฮะ โน้นมีน้ำขังนะฮะ โอเค ถ้าชอบ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ